สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสุขาดีมีความสุขจากพวกเราชาวโรงเรียนวังยางวิทยาคม
พวกเราชาวโรงเรียนวังยางวิทยาคม
สุขาไม่ใช่แค่ห้องน้ำ แต่คือความใส่ใจ สุขอนามัย และความสุขของนักเรียนทุกคนด้วยค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับการเปลี่ยนแปลงดีๆ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของพวกเรากันค่ะ กับโครงการสุขาดีมีความสุข
ที่ช่วยให้ทุกมุมของโรงเรียนน่าอยู่และน่าเรียนรู้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ด้านความสะอาด พื้นและผนังห้องน้ำ แห้ง สะอาด ไม่มีคราบสกปรกหรือน้ำขัง สภาพดี โถส้วม อ่างล้างมือและสุขภัณฑ์อื่น ๆ สะอาดและไม่มีคราบ ถังขยะรองรับมูลฝอยประจำห้องน้ำ สะอาด และมีฝาปิดหรือแบบมองเห็นภายในได้ จัดให้มีการทำความสะอาดและควบคุมตรวจตราดูแลเป็นประจำ
ด้านสุขลักษณะ พื้นห้องน้ำไม่ลื่น มีการป้องกันการลื่นล้ม สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ทุกชนิดอยู่ในสภาพดี ไม่มีชำรุดเสียหาย การจัดวางตำแหน่งอุปกรณ์และสุขภัณฑ์เหมาะสม ใช้งานได้สะดวก มีป้ายประชาสัมพันธ์ สุขลักษณะ ประหยัดพลังงาน ความปลอดภัย หรืออื่น ๆ มีน้ำใช้สะอาดและเพียงพอ มีการกักเก็บน้ำสำรองไว้ใช้กรณีฉุกเฉิน
ด้านความสะดวก ติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าได้มาตรฐาน ปลอดภัย เพียงพอ พื้นที่ภายในห้องน้ำเพียงพอเหมาะสมและไม่แออัด มีอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำหรือมีให้บริการสำหรับผู้พิการ ประตูสามารถล็อกได้ เพื่อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย
ด้านความสบาย ระบายอากาศดี ถ่ายเทอากาศดี ไม่มีกลิ่นอับชื้น ไม่มีกลิ่นเหม็น มีป้ายห้องน้ำชายหญิง หรือป้ายสำหรับคนพิการ หรือมีสัญลักษณ์มองเห็นง่าย มีการติดตั้งกระจกหรืออ่างล้างมือในตำแหน่งที่เหมาะสม
ด้านความสวยงาม มีการตกแต่งสภาพแวดล้อม บริเวณภายในห้องน้ำเหมาะสม ถูกสุขลักษณะ สภาพแวดล้อมภายนอก สภาพทั่วไป จัดได้เหมาะสมสวยงาม
เห็นไหมครับว่าแค่สุขาสะอาดก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศในโรงเรียนให้ดีมากขึ้นได้ครับ
สุขาไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัว แต่คือจุดเริ่มต้นของสุขภาพและความสุขที่ยั่งยืน
ขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมกันพัฒนาพื้นที่เล็กๆ นี้ให้กลายเป็นพื้นที่แห่งความสุขสำหรับพวกเราทุกคน จากใจชาววังยางวิทยาคม
จากใจชาววังยางวิทยาคม สุขาดีก็มีความสุขได้ทุกวัน
สุขาดีก็มีความสุขได้ทุกวัน